สวัสดีครับพี่พี่ FC ไร่เทพวันนี้ผมซูโม่ไร่เทพ มาอยู่ที่จันทบุรี วังสับปะรด จันทบุรีนะครับ มาอยู่แปลงของกำนันชยพัทธ์กำนันชำนะครับ ทุกฤดูการปลูกเนี่ยกำนันจะใช้ดินเทพตั้งแต่เตรียมดินเลยนะ ก็คือหลังเก็บเกี่ยวเนี่ยใช้ดินเทพ แล้วใช้ไร่เทพโลกเขียวไร่เทพโกจนถึง เก็บผลผลิตเลย วันนี้เลยพามาดูครับว่าใช้แล้วเป็นยังไงแล้วทำไมถึงมั่นใจใช้ไร่เทพ ดินเทพโลกเขียวไร่เทพโกไร่เทพแคลโบ ครบทุกตัวนะ ตั้งแต่เริ่มปลูกจนเก็บเกี่ยวไปเดี๋ยวผมพาไปดูผลงาน แล้วเอาไปเป็นเทคนิคได้ด้วยนะครับ
ครับผมชื่อชัยพัฒน์กิ่งแก้วนะครับชื่อเล่นชื่อชำอดีตกำนันตำบลวังรถตำบลเนี่ยครับอยู่ ตำบลวังสบรถอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีบ้านผมอยู่หมู่ที่1ตรงนี้หมู่ที่2ก็ตรงเนี้ยเป็นแปลงกระดุม มันกระดุมเป็น100 ต้นแล้วก็เสริมด้วย พวงมณีไปกับ นกหยิบไปนะครับ ตั้งแต่ปลูกมาเลยเนี่ยตั้งแต่ต้น ยังเล็กๆนะครับผมก็ใช้ไร่เทพ กองเขียวนะมาตลอดพ่นใบ แล้วก็พ่นลงดินบ้างจนมันเจริญเติบโตมาขนาดเนี้ย คนที่เขาผ่านไปผ่านมาเขาจะถามว่าทำไมทุเรียนมันโตเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะผมบอกผมก็ไม่ได้พูดอะไรผมบอกผมก็ใช้ผมนะ พ่นไร่เทพเขียวเนี่ยผมจะพ่นโดยไม่ต้อง ใช้หน้ากากปิดเพราะมันเป็นอินทรีย์นะก็พ่นไป แต่ว่าแปลงเนี้ยผมจะเอาไร่เทพ มาใช้ทั้งหมดเลยทั้งดินเทพทั้งไร่เทพเขียวโกอะไรเงี้ยผมจะใช้ตอนนี้เอาแคนโบมาด้วยเมื่อวานนี้พ่นเปิดตาดอกก็ผสมแคนโบไปด้วยแล้วก็ใบเบยอะไรก็จะใช้ตัวนี้คือต้นอ่ะเรายอมรับว่าเขา ใช้ได้นะเขาเจริญเติบโตมาดีนะ ตอนแรกก็ใช้ไร่เทพโก2 ซองกับไร่เทพเขียว1 ซอง ต่อ200 ลิตรพ่นสะสมทางใบ แล้วเนี่ย เปิดตาดอกมาครั้งที่2เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ผมก็ใช้3 ซองเลย3 ซอง ต่อน้ำ200 ลิตรนะไม่เอาเขียวมาปนแล้วเอา ไร่เทพโกแล้วก็เอาดินเทพมาเป็น สารนำพา ผมสะสมอาหารมาทางใบมา สองครั้งแล้วโดยตอนหลังเนี่ยไปใช้ไร่เทพโกเพราะเพิ่งออกมาเมื่อสัก ปลายปีที่แล้วมั้งที่ผมเจอในทีวีนะ เราก็มาคิดดูว่ากระดุมเนี่ยถ้าไม่ทำสาร มันจะออกไม่สม่ำเสมอแล้วมันจะไม่ตรงฤดูกาล ฤดูกาลของกระดุมคือมันต้องตัดเสร็จเนี่ยมีนามันต้องจบแล้ว มีนาอาจจะเมษานิดๆอะไรเนี่ยครับ เพราะว่ากระดุมมันจะออกก่อนมันระยะมันสั้นมันแค่90 วัน การแต่งดอกเนี่ยที่ทำมาผมไม่เคยแต่งนะ จะแต่งอีกทีตอนมันติดลูก ก็จะไล่ลูกที่มัน ไม่สวยออกหรือเป็นก้อนเนี่ยก็แต่งให้มันเหลือลูกสองลูก เพราะว่าการไม่ได้ทำ สารเนี่ยมันไม่สามารถบังคับเขาได้ว่า ให้มันอยู่โซนไหนโซนไหนของกิ่งเนี่ยมันจะออกมันประลายทั่วไป เราก็มาดูตอนลูกขนาด ก้นถ้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็โตนิดๆเราก็เริ่มแต่งเอาเฉพาะที่ ต้นนี้ประมาณกี่ลูกแล้วเอาไส้ขนาดเดียวกันทำมันเป็นชุดเดียวนะทำมันสองชุดมันก็จำเป็นต้อง เอาไว้ตามความเหมาะสมอ่ะส่วนใหญ่จะแต่งทีเดียวจบ มาปีเนี้ย ฤดูที่ผลิตเนี่ยก็คิดว่าต้องทำสารสักครั้งหนึ่งเพราะว่า ก็พูดกันตรงๆว่ามันต้องเอากระตังทันทีหนึ่งมันทำมาหลายปีแล้วผมก็เตรียมซื้อสารมาพร้อมที่จะ ทำการพ่นละเช้าวันนั้นแม่บ้านเขาก็เลยคือเขามาขอร้อง แต่อ้อนวอนว่า ขอเธออย่าทำเลยเขา เสียดายต้นเขาบอกว่าทำสารแล้วเนี่ยถ้าเราดูแล ไม่ดีพอหรือว่าไม่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการทำทุเรียนเนี่ย ต้นมันจะทรุดโทรมแล้วผมไม่เคยทำสารเลยตั้งแต่ปลูกทุเรียนมา ผมว่าไม่พอนะมันต้องใช้ช่วยทางใบด้วยแต่ตามหลักการของธรรมชาติหรือทาง ต้นไม้เนี่ยอาหารต้องไปทางรากเนาะแต่นี่ทางใบมันก็มีส่วนช่วยเสริมแต่ไม่ 100% หรอก ทางรากเขาโอเคแต่นี่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ใช้ทางใบทั้งนั้นอ่ะเขาไม่ค่อยปุ๋ยทางดินเขาก็ใส่ตามระยะของเขาคือ ตัดลูกเสร็จเลยเสร็จแล้วก็ปุ๋ยบำรุงเขาเรียกปุ๋ยบำรุงใส่ไปครั้งแล้วก็อาจจะมีปุ๋ยเร่ง8 24อะไรก็แล้วแต่ใส่อีกครั้งประมาณเดือน กันยาตุลาอะไรเงี้ยเขาจะเริ่มใช้ตรงนั้นแต่ผมไม่เคยใส่เลยเนี่ย ตัดลูกเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ ให้อาหาร ทางดินอ่ะมันให้อยู่แล้วนะปุ๋ย เคมีกับปุ๋ยอินทรีย์ให้ไปพร้อมๆกันแล้วก็ทางใบแล้วก็พ่นไร่เทพเขียวแหละพ่นไป ช่วงนี้อากาศมันชื้นดินมันชื้นอยู่ก็เลยมันน่าจะดีกว่าไป ที่แห้งแล้ง เพราะว่ากับความชื้นมันจะช่วยนำพาดินเทพกระจายไปสู่รอบๆทรงพุ่มได้ดีเนี่ยแต่ฝนตกอย่างนี้นะตก ไม่ได้เทโซ่นะพ่น ไปเลยในดินอ่ะมันจะช่วยพา ไปได้ทั่วแล้วมันก็น่าจะประหยัดเรื่องไอ้ดินเทพที่ผสมไปแล้วได้โดยเพราะมันตรงไหนมันก็ ชื้นหมดแล้วก็ สามารถ ไม่ต้องไปจี้เนี่ยผมจี้ทุกตารางนิ้วนะ
อ๋อเวลา
ตั้งแต่โคนลงมาถึงตรงกลุ่มเนี่ยไม่มีให้แห้งเลยอ่ะต้องเปียกหมดพอฝนตกเนี่ยไม่ต้องขนาดนั้นแล้ว มันอาจประหยัดไปเกือบ 50% อ่ะ มันก็สำคัญดิอาหารทางใบส่วนใหญ่มันก็ต้องพ่นอาหารทางใบกันทุกแปลงนั่นแหละแล้วแต่เทคนิคของแต่ละสวนและแปลงว่าเขาใช้อะไรแต่บางสวนที่เขาชำนาญการเนี่ยก็ใช้เยอะ เขาชำนาญการมาเรียกว่า
แต่ละช่วง
ช่วงนี้ควรใช้อะไรช่วงนั้นใช้อะไรเขาก็จะเป็นระยะของเขาเลยอ่ะ ออกจากปี63กันยาก็เขา5 ปีละ5 ปีผ่านละ กลุ่มหนึ่งมันเป็นสารอินทรีย์มันปลอดภัยกับผู้ใช้สองหนึ่งก็ <coughs> ธรรมชาติมันก็จะดีด้วย ต้นทุนแต่ใช้ตรงนี้มันจะประหยัดกว่าพวกนั้นเยอะ เพราะเรามันไม่ได้ใช้เยอะนะเราก็ใช้อันเนี้ยบำรุงไป ประหยัดกว่าเยอะ การยกโคกเนี่ยมันจะทำให้การ เสด็จน้ำในดินมันสูงกว่าพื้นราบ เพราะยังไงก็หนึ่งเวลาน้ำมันไหลมาเนี่ยมันจะได้ไม่ท่วมขังตรงบริเวณโคนอย่างเก่งมันก็ บริเวณรอบๆโคกนะตอนทำที่เตรียมปลูกเนี่ยเอารถแบคโฮใหญ่มา เขาเรียกมาปั้นโคนอ่ะนี่เขาปั้นเสร็จเขาไม่เคลียร์ให้มันราบไง แต่ตรงเนี้ยมันคนละคนกันเนี่ยมันไม่มีขังเลย ของทำตอนนั้นมันเพิ่งปลูกอ่ะมันก็กว้างสัก4 เมตรได้มั้งน่ะแต่ถ้าให้ดีจริงๆอ่ะยิ่งกว้างยิ่งดี ยิ่งกว้างเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่ามันจะโคนมันจะได้ปลอดภัยจากการท่วมขังของน้ำ นี่เขากำลังทำผมเห็นอยู่แปลงเขาโอ้เขา สองด้าม6 ล้อต่อ1โคนอ่ะเขาขยายโอ้ยกว้างมากถ้าน้ำท่วมขังทิ้งเป็นเม็ดเนี่ยเขาก็จะ ให้สูงกว่านั้นบางคนนี่มองไปโอ้ยังกับสร้างเจดีย์อ่ะก็เป็นท้องนาไงแล้วเอาแปลงเป็นสวนอ่ะมันจะจำเป็นต้องไปถมทั้งแปลงก็ใช้เงินเยอะบางคนเขาลงทุนเป็นล้านล้านบาทเฉพาะดินอ่ะ แต่นี่เขาเอาเฉพาะโคนไงแต่พื้นที่ราบที่น้ำไม่ ได้ท่วมขังจำเจอ่ะมันก็แค่ยกโคกขึ้นมาแล้วก็จัดร่องระบายน้ำให้มันไหลออกไป เปลืองน้ำไหมมันก็เท่ากันเวลาเหวี่ยงน้ำก็คือเท่ากันแหละ
คือ
มันเสด็จน้ำกว่าตรงเนี้ยพื้นที่มันจะเป็นดินร่วนซุยแต่ปนทราย การแห้งของดินมันจะ ระหว่างที่บางที่นี่จะแห้งกว่าแห้งเร็วกว่า อาทิตย์ก็เริ่มละใบเหลืองก็เผลอๆตายอาทิตย์เดียวเนี่ย
ถ้าโอกาสตายสูง
เราเวลามันป่วยมันเหลืองแล้วมันฟื้นยากที่ต้องตัดสินใจตัดทิ้งปลูกใหม่ดีกว่ามันฟื้นมามันก็ไม่สมบูรณ์ไง
ไม่สมบูรณ์
บางทีกิ่งก็ทิ้งบ้างอะไรบ้างมันก็ โอกาสที่มันจะฟื้นมาผลิดอกเหมือนกับทุเรียนทั่วไปมันก็ไม่เหมือนละ ปัญหาโลกแรกคือมันไม่ค่อยผลิดอก
อ๋อไอ้โรคยอดฮิตเลยเนี่ย
ไปเจอกันเขาก็บ่นกันโอ้เนี่ยเพราะบางสวนเขาทำสารเนาะมันกำลัง แตกตาปูอะไรก็แล้วแต่เนี่ยออกมาเนี่ยพอฝนตกมาอ้าวมันฝ่อแดงหมด แล้วตกเยอะทีเนี้ยฝนจะตกเยอะนี่ก็ปล่อยแล้วเนี่ยธรรมชาติเนี่ยเป็นอุปสรรคในการทำสวนผมทำสวนมาไม่เคยใช้สารเลยอ่ะใช้อาหารของเขาแหละสะสมไปแล้วปุ๋ยผม แต่ว่าใส่ปุ๋ยน่าจะห่างกว่าเขานะ ปุ๋ยเร่งไม่เคยใส่เลยแต่จีซีอะไรไม่เคยใช้อ่ะมันเริ่มมีปัญหาในปีที่แล้วนะ หมายถึงธรรมชาติเนาะปีแล้วนี่หนาวจัดมานานมาก
อืม หนาวจนดอกแห้ง
ดอกโอ้ยผมเสียไปรุ่นดอกบานดอกบานรุ่นสองร่วงไม่เหลือเลยแม้แต่เม็ดเดียวมันก็ให้ตามปกติพอดอกบานเราต้องลดน้ำลงหน่อยอะไรเงี้ยนะเราก็ให้ตามปกติแล้วพอไปเข้าสวนเอ้าทำไมมันลงมากองที่ดินเยอะแยะไปดูไม่เหลือเลย ทุกสวนบ่นกันแบบเดียวกันชุดเนี้ยร่วงหมดเลยเหมือนกัน เพิ่งเจอเนี่ยเจอปีเนี้ยเพิ่งเจอเมื่อ วันที่18นี่แหละมาพ่นเอ้าอะไรเหมือนสำลีไปบีบมันดูอ้าวมันมีตัวข้างในบีบแล้วมันมีอาการชื้นเปียกแสดงมันต้องมีแมลงอยู่ข้างใน ก็คงต้องรีบจัดการมาแล้วเนี่ยถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวมันคงจับทั้งกิ่ง เขาก็จะต้องแต่งกิ่งให้มันโปร่งอ่ะผมก็ไม่ค่อยชำนาญเรื่องอย่างนี้นะผมบอกตรงว่าทำทุเรียนอ่ะผมก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆแหละ คนที่เก่งกว่ามีเยอะคนที่ก็ทำทุเรียนเร็วกว่าเขาเรียกเซียนเนี่ยก็มีเยอะก็อาศัยถามเขาแหละเขาก็ให้ แนะนำมาบ้างอะไรบ้างแล้วก็ประยุกต์มาใช้กับความคิดเราเอง แล้วก็อะไรที่เขาบอกว่าช่วงนี้มันควรเป็นงี้ๆเราก็เอามาประยุกต์ใช้ของเรา นี่การแต่งอ่ะผมไม่ได้แต่งอ่ะแม่บ้านเขาจะเป็นคนมาดูแลเพราะเขาปลูกของเขาเขาก็จะดูแลของเขาแล้ว แค่ทุเรียน เริ่มแต่งแรกๆไปขีบเขายังตกใจโอ้ย เราก็เลยปล่อยเขาแต่งไป พ่นไป2 ครั้งก็มันก็ ใน 100% จะเหลือประมาณที่ 20-30% ที่อยู่ คนกิ่งไปอ่ะปะปลาย มีเหลือบ้างที่เห็นเนาะตอนที่มาเจอน่ะมันยังไม่ได้แต่งกิ่งนะ ให้คนงานพ่นไปก่อนพ่นไปนี่เขาพ่นมาแต่ละเอียดพอมันก็เหลือตรงที่มัน รับแสงอ่ะมันก็หายไปแหละแต่นี่มันโคนกิ่งไปถัดไป ในทรงพุ่มมันจะมีหลงเหลืออยู่แล้วผมก็มาเก็บตามหลังมันก็ หายไปเยอะ ต้นคู่หมายถึงว่าเขาก็บอกไว้ต้นคู่ครับต้นหนึ่งต้นใดมันตายไปมันก็เหลือหนึ่งต้นเนี่ยความคิดของส่วนตัวนะมันอาจจะกิ่งมันอาจจะมากกว่าต้นเดียวอ่ะบางต้นเขาบางสวนปลูก3 ต้นก็มีแต่ส่วนใหญ่ที่ก็เริ่มปลูกกันก็จะใช้ปลูกคู่แทบทั้งนั้นเลยปลูกเดียวก็มีนะแต่ว่า ถ้าตายมันก็เหลือต้นนึง แต่ฤดูที่เขาจะเริ่มออกดอกก็เป็นน่าจะเป็นฤดูที่พฤศจิกา ต้นๆหรือ ตุลาอะไรแล้วแต่เนี่ยเขาก็จะเปิดตาดอกช่วยเปิดตาดอกตามท้องกิ่งถ้าดึงดอกมาแล้วก็มันช่วงที่ดอกบานเราก็ต้อง น่าจะสังเกตดูว่า มันช่วงไหนควรจะแต่งดอกยังไงแล้วแต่เพราะว่า ส่วนใหญ่สวนที่เขาทำสารเขาจะแต่งดอก
เพราะดอกมันเยอะ
เขาเรียกตีดอกอ่ะเอาออกแล้วเขาจะบางสวนก็แต่งเป็นจุกๆนะอย่างกระดุมนี่เพื่อนทำจะแต่งเป็นจุกๆไว้เลยกิ่งเราจะไว้กี่จุกอะ5 จุก4 จุกก็แล้วแต่ ใน 4-5 จุกอะมันก็จะจุกละหนึ่งผลหรือ2 ผลแล้วแต่เขาจะกำหนด กิ่งขนาดนี้ควรจะใช้กี่ลูกเนี่ยเขาจะทิ้งระยะระหว่างลูกต่อลูกว่าระยะสัก40 เซน20 เซนก็แล้วแต่ตามความเหมาะสมของกิ่งของต้นเขา ขอเชิญชวนนะครับสำหรับท่านที่เป็นเพื่อนเกษตรกรด้วยกันลองมาใช้ไร่เทพดูนะครับสามารถบำรุงต้นให้เจริญงอกงามสวยงามนะครับแล้วก็ เราปลอดภัยด้วยแล้วก็ต้นทุนก็ลดลงด้วยนะครับเชิญนะครับ ไร่เทพบำรุงทุกต้นเพิ่มผลทุกไร่